ไป ไป อยู่นี่ไง แล้วแชมป์อ่ะ ไม่สร้างอ่ะโอ้ แจ้งชีวิตรอบบนต้นไม้ได้ไง มันอยู่ไหนอยู่ไหนเอ่ย เอ้าเพื่อนอีกคนนึงหายเหรอ แต่ว่าเพื่อนอีกคนนึงที่เขาสร้างแคมป์ใหม่ อืม เอาลงทางอีกแล้ว แล้วนะครับผมออกครับ ออก ต้องออก นี่แค่สองคนนะแล้วหาอีกคนนึงไม่ได้ อืม นั่นเลย อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหน เข้าไป มีแค่คนเดียว ไป กับจีห้าชอบห้าคนแล้ว ไป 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 เอา อะไรวะ เร็วเร็ว เร็ว ผมตัดไปตอนได้ห้องเลยนะครับ ป้านะครับ ได้ห้องแล้ว กว่าจะได้ห้องใช้เวลาหลายนาทีนะครับผมเพราะว่า เซิร์ฟแรกของที่ที่ที่ตอนแรก อยู่แต่มันไม่ค่อยมีคนเล่นนะ ฮะ อะไรอะ เริ่มมาได้เลยเหรอ เริ่มมาใครสร้าง ฮะ อะไรวะ ฮะ เราสร้างอะไรอ่ะ เจ้าของเขาแหละ
Ready?
อืม
Yes.
โอ้โอ้ มันสามร้อยกว่าบาท สร้างอะไรดี อืม อืม
Yes, sir.
การวิจัยเหรอ อืม อยากได้ตัว ดูหน่อยสิ อืม ไหน เมื่อไหร่คนจะมา อืม ร้อยสามสิบห้าบาท เก็บซื้อรถดีกว่านะ จะได้เอารถขับชนแบบวันวันนั้นนะ ไป โอ้ส่วนรอบๆก็แบบ โอ้ ทางเหมือง เป็นทางเหมือง โอ้ขึ้นมากี่วันแล้วนะสิบวัน ฮะ เจ็ดวัน อืม อืมอ่าอืมชนะแล้ว อืม อืม แสดงว่าเขาแบบ โหทำ อืมถึงดี อืม โอเค ค่ายสิงอ่ะ ตอนนี้เจอ โอ้สามร้อยห้าสิบเลยเหรอ
More living space needed.
ม่วนโคเดซีเด โคเดนโกเดน โกเด้ง ทีมทีมโอเด้ง ทีมหมูเด้งมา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 หมูเด้ง เด้งเด้งเด้ง อ้าว อย่างฟิน ครับครับครับ เกมนี้ก็มีแต่การหาเงินแล้วก็ปกป้องฐาน อืม อืม ขุดขุดขุด อืม อย่างฟิน โคตรฟินเลย อืม ขุดขุด อืมขุด ขุด โอ้โหได้ยินเสียงปืนแบบนี้ โอ้ ทำไมต้องความเสียงอยู่อ๋อยังไม่มืดยังไม่มืด ใจหมด ตกใจหมด ไร อืม ช่างตัดไม้แล้ว ไหนช่างตัดไม้ ไม่เห็นเจอเลย อืม ต้นไม้ก็มีตัดไม่ตัด
More living space needed.
อืม แล้วคนนอน ฮะ ทำไมยังอยู่กันสองคน อืมโอ้ อืม
More living space needed.
โอ้โห
More living space needed.
No really fifty. No really fifty. Fifty, fifty, fifty.
More living space needed.
โอ้โม่ ฟิอยู่นั่นแหละ โม่เรียนฟิ โม่เรียนฟิช ที่เหลือมันจะเสร็จให้หมดเลย โอ้เตียง
Enemy sighted. Base is under attack. Base is under attack.
ดูกันรอบสอง กันกันดูกันว่าจะเล่นคนเดียวว่าเล่นหลายคน อ่า คนเดียว หยอกหยอกหยอกซ้อมซ้อม ซ้อมครับเมื่อกี้ เอาคนนั้นออกไป นายถวยหินออก ไม่สร้างอะ เร็ว สร้างสิ สร้างสีสร้างสีชาบูชิโน่ ไม่ใช่ชาบู ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ขอบคุณครับที่มารับชม